สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Warhaven อันนี้จะเป็นเกมฟรีใน Steam นะฮะ มาในธีมของสงครามยุคกลางการต่อสู้วางแผนการรบยังไงอย่างนั้น และก็เป็นเกมจากเกาหลีด้วย ผมว่ามันแปลกดีก็เลยว่าจัดเกมนี้สักนิดหนึ่งละกันนะครับผม อันนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นหน้าเมนูของเกมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่ barrack ก่อนคุณผู้ชมนี่เลย ในหน้า barrack นี้นะครับมันก็จะบอกอยู่ว่าเราสามารถเล่นตัวละครไหนได้บ้าง ตัวแรกจะเป็น Blade ครับใช้ดาบยาวเป็นอาวุธนะคะต่อสู้ ตัวที่สองนะครับจะเป็น Spike ใช้หอกเป็นอาวุธหลักนะฮะคลาสต่อสู้เช่นกันด้วย แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นค้อนสงครามขนาดใหญ่นะครับเป็นคลาสต่อสู้ ตัวที่สี่นะครับ class support Guardian ใช้โล่ข้างหนึ่งแล้วก็ตะบองข้างหนึ่งนะครับเอาไว้ทุบศัตรู class support อารมณ์เหมือน class tank ยังไงอย่างนั้นนะฮะและก็นี่เลยครับตัวที่ห้านั่นเอง Hush class แบบ assassin นักฆ่านะครับใช้มีดยาวเป็นอาวุธหลักด้วย สุดท้ายนะครับของคลาสธรรมดาก็จะเป็น Smoke Healer ฮะคอยรักษาบาดแผลให้เพื่อนๆระหว่างการต่อสู้นั่นเอง และก็ต่อไปพิเศษหน่อยอารมณ์เหมือนเทพสงครามยังไงไม่รู้ผู้ class Immortal ครับนี่เลย แต่ละตัวมีความสามารถในการกดใช้ skill ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ และก็พวกเขาเงื่อนไขในการใช้ก็คือ ต้องเล่นคลาสธรรมดาก่อน ถึงจุดๆหนึ่งจะสามารถเรียกพวกเขาเนี่ยมาทรงร่างได้นะครับ จากพวกคลาสธรรมดาจะกลายเป็นอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับผม และก็จะมีในส่วนของ World Pass อีก อันนี้จะเหมือนกับพวก Season Pass หรือ Battle Pass นั่นนะครับ เราจะได้รับมอบหมายภารกิจมา เราก็ไปทำ พอทำเสร็จปั๊บ ก็ได้ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี พวกนี้ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการสะสมเพื่ออัพ rank ของ World Pass นี่นะครับ ก็จะมีของปลดล็อกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น skin อาวุธ skin เสื้อผ้า อีโมจิ emotion ท่าทางนะครับ แล้วก็เงินตราต่างๆ มากมายเลยฮะ มีตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยเลย ชุดร้อยก็จะเป็นชุด Legendary นะฮะและถ้าเราคิดว่า เอ็กซ์ พี ธรรมดามันขึ้นช้าไปครับ เราสามารถ unlock Premium เพื่อ boost เอ็กซ์ พี ได้เหมือนกันด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละคนนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็น Challenge ก็จะมีพวกภารกิจรายวันนะครับ รายสัปดาห์อะไรแบบนี้ แล้วก็ achievement ต่างๆนานามากมายเลย ก็จะเห็นว่าได้พวก เอ็กซ์ พี ใช่ไหมล่ะครับ ก็จะเอาไป boost พวก World Pass นั่นแหละครับผม แล้วก็จะมีโปรไฟล์เป็นการตกแต่ง ไอ ดี เราเพื่อระบุตัวตนของเราว่าเราเป็นยังไงนะครับ ก็ใส่ๆไปชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูได้นะครับว่าจะเป็นพวก background frame background อย่างนี้เป็นต้นไปนะครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายก็คือ shop นะครับ เป็นซื้อปลดล็อก skin นะฮะ จะเห็นว่าต้องเสียเงินก่อนนะครับ ไม่ใช่ skin ฟรีนะ และเงินเนี่ยก็จะมาจากการเติมหรือเงินจากพวก World Pass นั่นแหละครับ อาวุธอะไรพวกนี้ นั่นแหละคุณผู้ชม คุณผู้ชมชอบแบบไหนเนี่ยก็ลองไปดูได้เลยนะครับ อย่างพวกชุดนี้ก็ดูค่อนข้างจะเท่พอสมควรนะครับ แต่ความเท่เนี่ยก็ต้องจ่ายเงินซะก่อนนะฮะ โอเคครับ เบื้องต้นน่าจะมีแค่นี้สำหรับหน้าเมนูเดี๋ยวเราไปสู้ดีกว่า ในการต่อสู้จะมีแค่สี่โหมดตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการต่อสู้ทั่วไป จัดอันดับยังล็อกอยู่ทำอีเวนต์นะครับ deathmatch สู้มั่วเลย ถ้าทำอีเวนต์เนี่ยก็ได้ของรางวัลด้วยนะครับ แล้วก็สู้กับ เอ ไอ นะ แต่ เอ ไอ เนี่ยมันจำกัดแค่ ห้ารอบต่อวันนั่นแหละครับ ไม่รู้จะจำกัดทำไมเหมือนกัน เอาล่ะคุณผู้ชมครับ งั้นก็ไม่รอช้าเราไปสู้ Standard Battle ดีกว่า Let's go ขณะนี้เราได้เข้าสู่สังเวียนแห่งการต่อสู้กันแล้วคุณผู้ชมครับกำลังรอคนอยู่อีกหนึ่งคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าในหนึ่ง gameplay นี้ เมื่อผมเสียชีวิตในระหว่างการต่อสู้ ผมจะค่อยๆเปลี่ยนทีละคลาสกันละกันนะครับ ให้มันครบทั้งหกคลาสเลย แต่ละคนเลือกเป็น Spike กันอย่างเยอะเลยนะครับ มี Guardian คนเดียวเอง อ่านี่ให้เวลาวางแผนแล้วก็เลือกจุดเกิดนะครับ เดี๋ยวผมขอเป็น Guardian ดีกว่าครับ เออเดี๋ยว notice สักนิดนึงละกันนะครับ เกมนี้มี ping พอสมควรครับ บวกกับเน็ตเราไม่ค่อยดีอาจจะมีอาการงึกงึกงักระหว่างการต่อสู้ได้ มันทำให้เราหัวเสีย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน เกมนี้คุณห้ามถูกลุมนะครับ เพราะว่ามันสู้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกฟัน สองสาม ทีก็ไปหวันแล้วนะ ตัวแตกเป็นหินตายไป เอ้นี่ ตัวละครเรานะครับจะมีสาม skill ก็คือ skill พุ่งชน แล้วก็ตั้งโล่ทองรวมถึง dash หลบนะครับนี่เลยพื้นที่แรกในการต่อสู้ โอ้โห อือซ่า เยอะมาก มันชาร์จหอกรอไว้แล้วอ่ะ นี่ไงจิ้มนักเหรอ ชนให้กระเด็นไปเลย ตั้งโล่แล้ว โอ้โห แล้วดูจากภาพที่เห็นตอนนี้ ประชากรในพื้นที่บริเวณแถบนี้เรามีน้อยมากเลย ก็เลยอาจจะตะกุกตะกักในการต่อสู้ซะหน่อยนะ แต่ผมก็ฟาดตายไปแล้วหนึ่งตัว ดูดูเนียมาก ไอหมอนี่ตายครับ อ่าฮะ ด้านหน้า ไอตัวหอกผมว่าไม่ขนามือสำหรับเราเกินเกินไป เรากดชุบเพื่อนได้ด้วย โอเค เพื่อนรอสักครู่ ฉันชุบเอง อ่ะ ได้เลยครับ ในการต่อสู้ครั้งนี้เราชนะปะเนี่ย โอเค เรา capture เสร็จแล้ว แล้วก็สามารถยิงไอ้ลูกระเบิดเนี่ยได้ด้วยนะครับ แต่มีคนใช้ไปแล้ว เงื่อนไขในการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือต้องดันเจ้าสิ่งนี้ไปถึงหน้าฐานศัตรูคุณผู้ชมครับ เหมือนจะเป็นลักษณะน้ำนั้นนะนะ ก็กำลังหมุนอยู่ คุ้มกันไปแล้วกันครับ ระหว่างนี้ทางซ้ายมีศัตรูเข้ามาด้วยว่ะ ระวังนะสหาย ลองดันดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะดันได้ไกลแค่ไหนนะ ต้องลองดู มันมันกำลังลุมล้อมแล้วละครับ นั่นไง มาละ มาล้อมแล้ว มาแล้ว ฮึบ มันจะลง healer ก่อนเลยครับ งั้นก็ชนดิฮะ นี่ไง healer มันนี่หว่า เฮ้ย มันสลับกลับไป โอ้โห เฮ้ย ทุบก่อน healer healer มันมัน dash dash หลบอย่างได้ นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เฮ้ย โอ้ เราเจอ Immortal ฝ่ายศัตรูแล้วนะครับ มันล็อกใส่เราแบบมหาศาลมาก คือ ยังไงกัน ฉันเอง ไอ้ไง ชนให้แตกไปเลย ยังคงต้องดันต่อนะครับ healer ฝ่ายเราทำงานดีมากเลย มีสองคนนี่ถ้าจะเป็นอมตะแล้วครับ ทีมเราคุมเชิงก็ดีมากนะครับสามารถทำให้เครื่อง Siege Weapon ยิงใส่ไปแล้ว เสานิกายบูชายัญป่าเถื่อนก็ทลายลงไป ขาดอีกสองเสาครับแต่ต้อง move เข้าไปให้ลึกกว่านี้ น่าจะยากอยู่นะ โอ้เพื่อนขอโทษทีช่วยช้าไป ไอ้นี่มันพลิ้วเหลือเกินระเบิดลงระวังเออมีคนตายเพราะระเบิดด้วยมั้งน่ะ มันบล็อกว่ะ
You are the avatar of death.
Avatar of Death แล้วฉายาใหม่เราชน
Double kill.
เฮ้ย กัน เออเรากันได้อยู่แต่ครั้งที่กันไม่ได้ก็จะรับ damage หนักหน่อยอะไรอย่างนี้ เออโอ้โดน Immortal ทหารม้าฆ่าตายเลยวะตัวละครต่อมาครับ Warhammer ค้อนสงครามครับคุณผู้ชมดู Object สิดันมาอย่างไวเลยมันจะสวนกลับเราซะแล้วว่ะเฮ้ยลบไม่ทัน <laughs> ขี้ขวากันได้อยู่เรามีสาม skill นะครับนั่นคือกด Q เพื่อทุบค้อนลงพื้นศัตรูจะชะงักนะฮะแล้วก็ E ก็คือใช้หัวโขก ใส่ศัตรูแล้วก็ dash หลบนะฮะ ระแวงม้าก็ระแวงไอ้นี่ก็ระแวงโอ้บาเรต้ายังได้สวยงามมากเลยครับโหข้างในกำลังนัวเลยผมว่าเราไปแปลงร่าง ตายตัวหอกมันเทพซ่าเหลือเกินนะแต่ก็ทราบไม่เท่าฮีโร่เราหรอกนะจริงๆการแปลงร่างของเราเนี่ยรอให้ตัวละครหลักเลือดน้อยแล้วค่อยแปลงก็จะดีกว่านะครับมันได้เลือดหลอดใหม่มาด้วยแต่เพราะว่าเพื่อความสะใจนะฮะก็เลยแปลงซะเลย <laughs> ผมจะหมดแล้วอะฮีโร่หมดแล้วครับ ไปแล้วเสาแห่งศักดิ์สิทธิ์เรา ดันต่อครับ ล่างหมดแล้วกำลังนัวเลยไว้ให้ตรงนี้ ติดเสา <laughs> อุตส่าห์ง้าง โอเคมันจะหมดแล้วเพื่อนเลือดมันจะหมดแล้วแจ๋วครับเรา kill assist ไปช่วยเหลือการฆ่านะไปต่อครับดังขวานี่โอ้โหฝ่ายเรากำลังดันเหมือนกันคุณผู้ชม <laughs> คาเดซินเจอ damage จากปืนใหญ่เต็มๆเลยนะครับไอ้ปืนใหญ่เนี่ยก็ต้องไปใช้ฝั่งนู้นนะครับตอนนี้เป็นของศัตรูอยู่ไง เราก็เลยโดน damage จากส่วนนี้หนักไปหน่อยครับ Warhammer ชาร์จชาร์จ ชาร์จแล้ว มันแปลงร่างว่ะ โอ้ ถ้า Warhammer ตายเนี่ยเราก็เปลี่ยนคลาสต่อแล้วกันนะครับรอบนี้ผมขอเป็น Blade ดีกว่า ต้องลองดูไปเกิดตรงกลางเลยครับ Blade อยู่นี่แล้วเขาคุมพื้นที่จุดนี้ดีมากๆเลยครับ เรามาแล้วครับ แตกไป ต้องยึดพื้นที่ก่อนถึงจะสามารถใช้ได้ โอ้โห งัดไม่ขึ้น เฮ้ย มัน dash หลบ งั้นก็เบรกเลย skill ของเรานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย skill E คือการฟันและงัดศัตรูขึ้นฟ้า skill E คือกระทุ้งเข้าไปนะครับ เพื่อศัตรูเนี่ยมันชะงักกันเอง แล้วก็ dash หลบนะครับ ไม่โดนว่ะ นี่ไงเบรก stun stun เออ แล้วก็ในเกมเนี่ยยังกด tab เช็คสกอร์ได้เหมือนกันนะครับ เราอันดับ สอง ของทีมตอนนี้ฆ่าไปเก้า assist ไป เจ็ด ครับ เวลาในเกมเหลือเพียงแค่ ห้า นาทีนะครับ ถ้ายังตีเสากันไม่จบก็จะกลายเป็น overtime ซึ่ง overtime ก็จะนับจากการที่เรา progress ได้มากกว่า ก็จะเป็นฝ่ายชนะอย่างเงี้ยฮะ ไอ้ healer มันหนี healer เป็นคลาสที่ฟันธรรมดาเบามากๆนะครับ แทบจะสู้ใครไม่ได้เลยอ่ะ มันจะเป็น skill support มากกว่า โอ้อื้อเลยครับ ดู อะไรวะเนี่ย แปลงร่างอีกแล้ว มันเล็งเราหรือเปล่า มันเหมือนจะเล็งเราแต่มันก็ลบ อะไร อะไร เลือดน้อยอยู่แล้วนะครับ ยังจะกล้ามาสู้อีก หาญกล้าดีเหลือเกินนี่ ซ้ายเคลียร์นะ มันดันกลับแล้วครับ เราอยู่ไหนกัน มาช่วยกันหน่อยพวก ฮีโร่กลายเป็นร่างเดิมแล้ว นี่ไง ฮึบ อย่าให้ศัตรูดันกลับไปได้ สู้มัน ระเบิดลง เอื้อ โดนระเบิดฆ่าตายจากที่สูงครับ โอ้ แต่มี healer ช่วยชีวิตเรามา ขอบคุณครับ อ่ะฮะ ไอหมอนี่ก็พยายามจะจุบเพื่อนเหมือนกันด้วย โอ้ห้าวหาญห้าวหาญ อ่ะฮะ
You picked a powerful foe.
อ๋อ ทำไมมันดูอย่างนี้ ระเบิดมาอีกแล้ว หลบไม่ทัน เลือดเหลือหนึ่ง หนึ่งเท่านั้น <laughs> ไม่รู้จะยังไงก่อนดีเลยวะคลาสต่อไปเราจะเป็น Spike สายหอกนะครับ ผมจะล้วงแนวหลังศัตรูซะหน่อยหนึ่ง ทางซ้ายบริต้า ทางขวาไม่มี มีคนกดใช้สถูป เจ ดี Relic ไปด้วย เขาจะแปลงร่างเป็นฮีโร่กันนะครับ ผมก็อยากแปลงเหมือนกันนะ แต่ Relic ผมกดไม่ค่อยทันเขาหรอกครับ ไม่มีใครตาม ไอ้หมอนี่ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวแบบนี้ก็ต้องชาร์จให้เต็มครับ แล้วก็ อืใส่หัวเข้าไป damage critical ตอบโต้ไม่ได้นะครับ คือเรียกว่า combo หนักจัดๆเลย โอเค ฝั่งนู้นเขาเห็นเรานะครับนะ มีคนใช้แล้ว มันเล็งอยู่อ่ะ มันคงจะงงอยู่ว่าจะเอาไงกับเราดีนะครับ ก็ต้อง move กัน อย่าให้มันมองเรา มันมองอยู่ นี่ไงพยายามยิงใส่ใหญ่เลยอ่ะ โอเค มันเปลี่ยนเป้าหมายละ เราไปจากการมันต่อ โอ้ไอ้นี่ชื่อเดิมเลยนี่หว่า มันจะมาแก้แค้นใช่ไหม ชัดเลย อือฮึ skill หนึ่งสามทีครับ โดนสองที ได้อยู่ <laughs> โอเค skill หนึ่งเราคือการแทงสามครั้ง skill สองคือการเอ่อปัดป้องนะครับ แล้วก็ skill สามเนี่ยจะเป็นการคลิกค้างเพื่อแทงแบบแรงๆเลย แล้วก็ dash หลบนะ มันมันจะเอาใหญ่เลยอ่ะ มันไม่ยอมปรากฏไปสิ่งอื่นแล้ว <laughs> ผมว่ามันตามฆ่าผมแน่เลยนะ เจ้านี่ เดี๋ยวแจมเอง ใช่ครับ มันลงมาตามล่าเรา กันว่า ดีเพื่อนดี เดี๋ยวฉันชาร์จก่อน เอาจบงานก่อนแล้วซะงั้นไป โอเคครับ เกมนี้สำคัญคือการ movement เนี่ยถ้า movement ไม่ได้เรื่องนี่กลายเป็นเหยื่ออย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ด้านหน้านะ เหลือเวลาเพียงแค่สองนาทีครับสงครามก็จบละ แตกหนึ่ง
The Avatar of Death.
เราได้รับฉายาเป็น Avatar of Death สามเลย <laughs> เมื่อกี้ยังมีคนฝ่ายเราเยอะอยู่เลยไม่ใช่เหรอจู่ๆมันก็หายไปไหนหมดวะคลาสต่อไปของเรานะครับนั่นคือ Hush นั่นเองเป็น assassin สายล้วง damage หนักมากครับตัวเนี้ยแต่ต้องใช้ทักษะในการเล่นพอสมควรเลยครับผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับพวกเขาเลยอาจจะเล่นไม่ค่อยดีนักนะฮะ เรามาช้าไป การต่อสู้จบไปแล้วขอใช้ได้ไหมมีคนจ้องมีคนจ้องอ๋อไม่ทันครับเขาไวกว่าเราอดใช้เลย เดี๋ยวผมไปดัน object กันละกันครับเออ skill เรามีสามอย่างนะครับนั่นคือ skill Q ใช้มีดหวดลงไป skill E ก็คือใช้เท้าตวัดตบหน้าแล้วก็ dash หลบนะครับรวมถึงมีเกจ skill อีกก็คือเราจะต้องเก็บเกจเหลืองก่อนเอ้ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็น skill เหมือนคนนี้เลยครับที่เขาใช้ใส่เราจากเกจเหลืองนะโดยการกดคลิกซ้ายค้างแล้วก็เคลื่อนที่ โอ้โหตาย <laughs> อ่ะก็ดีครับเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมตัวสุดท้ายครับ Smoke Healer มาตอนนี้ทันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคตัวละครเรานะครับมีสี่ skill skill Q คือการปล่อยร่างแสงไปและเมื่อร่างต้นได้รับความเสียหายสาหัสเราก็กด Q อีกครั้งหนึ่งเพื่อย้อนกลับร่างแสงได้เหมือนกันด้วยและเลือดก็จะกลับมาเต็ม skill E ก็คือการปล่อยเหมือนคลื่นควันนะครับเพื่อกระแทกศัตรูให้มันผลักล้มไปนั่นเองแล้วก็ skill Scroll Mouse มันจะสร้างเหมือนบอลขึ้นมาและบอลเนี่ยจะบล็อกพวกกระสุนนะครับ โดนกระสุนยิงแล้วแต่ผมไม่มีแต้มบล็อก คือหัวเกือบโยกเนี่ยปล่อยร่างแสงไปหน่อยเอาเลือดคืนครับอ๋อ แต่เกมจบนะครับฝ่ายเราเป็นฝ่ายชนะนั่นเองรูปปั้นเจดีย์ฝ่ายศัตรูก็ถูกทำลายไปครับอดเคารพบูชาจนได้ เจ็ดสิบต่อสี่สิบเก้าแต้มครับเรามี max progress มากกว่าก็เลยชนะนั่นเองครับผม เอาละครับ top player คือใครเอ้าเราเป็นหนึ่งในสามด้วยครับนั่น <laughs> ติด top เฉยเลยแต่นี่ไม่ใช่เรานะครับอันนี้จะเป็นคนที่คะแนนมากสุดนะ และนั่นแหละคุณผู้ชมครับก็คือ พี วี พี ในวันนี้เป็นไงบ้างใส่นัวหรือเปล่าครับจริงๆมันจะมีหลายด่านนะและก็แต่ละด่านเนี่ยจะมีเงื่อนไขในการต่อสู้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับอ่าตอนนี้ผมเวลสิบแล้วซึ่งเวลสิบอ่ะจะปลดล็อกระบบใหม่มานั่นคือระบบ perk จาก barrack นะครับนี่เลยซึ่งระบบเนี้ยทำให้เรามีทักษะในการต่อสู้ดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้องพึ่งแต้ม perk point เหมือนกันซึ่ง perk point ผมตอนนี้มีเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าจึงไม่สามารถใส่ perk ไหนได้เลยนะครับเอาเลยคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือสงครามของเราในวันนี้เป็นเช่นไรกันบ้างนะครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบในเกมนี้ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์หรือ Super Thanks ก็จะขอบคุณอย่างสูงเลยเดี๋ยวคราวหน้าสงครามจะเป็นเช่นไรบ้างก็รอดูแล้วกันนะครับแต่ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วนะครับ